สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life วันนี้ขอนำหนังสือของคุณขุนเขา สินธุเสน เขจรบุตรมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เล่มนี้ชื่อว่าสมองทองคำ ก่อนหน้านี้คุณขุนเขาได้เขียนหนังสืออีกเล่มชื่อว่าสมองเศรษฐี ซึ่งก็กลายเป็น bestseller ติดอันดับขายดีหลายสัปดาห์เลยล่ะครับ ส่วนเล่มนี้สมองทองคำเป็นการขยายเรื่องของโมเดล สาม เอช เหมือนกับหนังสือสมองเศรษฐี แต่จะไม่ได้เป็นภาคต่อนะครับ สามารถอ่านแยกได้ และไม่จำเป็นจะต้องกลับไปย้อนอ่านเล่มสมองเศรษฐีแต่อย่างใด โมเดล สาม เอช ที่ว่าคือ Head Heart และ Hand นั่นเองครับ มาว่ากันที่โมเดลตัวแรก Head เท่ากับ I Dream หรือภาควิสัยทัศน์ ส่วนที่หนึ่งนี้เป็นการให้แนวคิดและแรงบันดาลใจผ่านบุคคลต้นแบบระดับโลกหลายคน เพื่อชี้ให้เห็นว่าการที่จะทำให้สำเร็จควรมีหัวเชื้อเพื่อเป็นองค์ประกอบอะไรบ้าง หัวข้อน่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนแรกจะเป็นเคล็ดวิชาในการเป็นผู้นำ ควรประกอบไปด้วย สิบ เรื่องดังต่อไปนี้ นั่นคือ ข้อที่หนึ่ง มองการไกล ข้อสอง ใช้คนเป็น ข้อสาม เห็นวิกฤตเป็นโอกาส ข้อสี่ พลาดแล้วเรียนรู้ ข้อห้า อยู่กับความเป็นจริง ข้อหก ไม่ทิ้งความฝัน ข้อเจ็ด ขยันอดทน ข้อแปด ไม่เน้นบ่นแต่แก้ปัญหา ข้อเก้า ไม่เน้นด่าแต่วิเคราะห์ และข้อสิบคือ ไม่มีคำว่าใจเสาะในพจนานุกรม สำหรับ สิบ ข้อที่เพิ่งผ่านไปเมื่อตะกี้นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นคำคล้องจอง เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอีกรอบดังนี้นะครับ มองการไกล ใช้คนเป็น เห็นวิกฤตเป็นโอกาส พลาดแล้วเรียนรู้ อยู่กับความเป็นจริง ไม่ทิ้งความฝัน ขยันอดทน ไม่เน้นบ่นแต่แก้ปัญหา ไม่เน้นด่าแต่วิเคราะห์ ไม่มีคำว่าใจเสาะในพจนานุกรม นอกไปจากคุณสมบัติที่เพิ่งอ่านไปเมื่อตะกี้นะครับ คุณขุนเขายังให้ข้อคิดว่า คนที่จะประสบความสำเร็จได้จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า ความกล้าหาญ การที่เราไม่กล้าออกไปทำหรือทดลองสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด อันที่จริงเป็นเพราะสมองของเราเองที่คุ้นชินกับสิ่งเดิมๆและสร้างภาพความกลัวให้เกิดขึ้นกับเราเพื่อไม่ให้เราตาย แต่กลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้โตด้วย การที่จะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เราต้องฝึกเอาชนะความกลัว ความจริงแล้วถึงสิ่งที่เราเคยกลัวจะเกิดขึ้นมาจริงๆแต่ร้อยทั้งร้อยมันไม่ได้ร้ายแรงตูมตามเท่ากับที่เรากลัวสักหน่อย ค่อยๆเอาชนะตัวเองไปทีละนิดเพื่อไม่ให้สมองตกใจหรือทำให้เราเครียดมากเกินไป ก้าวไปทีละก้าวเมื่อเรามองย้อนกลับไปก็จะเห็นเลยว่าเราเดินทางจากจุดเดิมมาได้ไกลมาก สิ่งจำเป็นที่ควรจะมีเพื่อการประสบความสำเร็จข้อต่อไปก็คือภาพสวรรค์ คือการให้เราใช้พลังจินตนาการยิ่งเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนเท่าไหร่ โอกาสประสบความสำเร็จก็จะยิ่งเพิ่มสูงตามไปด้วย เคล็ดลับของการสร้างภาพสวรรค์คือให้ใช้ประสาทสัมผัสให้ครบทุกด้าน เห็นในจินตนาการได้แจ่มชัดที่สุดถึงขณะที่เราประสบความสำเร็จ เราเห็นภาพยังไงอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่กับใครได้ยินเสียงและพูดอะไรออกไปบ้าง การสร้างภาพสวรรค์ควรสร้างหลังตื่นนอนใหม่ๆก่อนลุกจากเตียงและก่อนนอนหลับในแต่ละวันนะครับ เมื่อจินตนาการเสร็จก็ให้ออกไปลงมือปฏิบัติแบบเอาจริงเอาจังต่อไปนะครับ และคุณสมบัติข้อต่อไปคือจังหวะตกใจ เอาสั้นๆก็หมายถึงช่วงเวลายูเลกาหรือ อาฮ่าโมเมนต์นั่นแหละครับ จังหวะตกใจคือช่วงเวลาที่คุณได้รับแรงบันดาลใจอย่างท่วมท้นจนหยุดตัวเองไม่ได้ต้องออกไปลงมือทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดผลลัพธ์ คือการออกจากหรือขยาย comfort zone นั่นแหละครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าสิ่งที่คุณต้องทำอาจจะไม่ง่ายและจะมีตัวฉุดรั้งหรือคนดับฝันโผล่ขึ้นมาเพื่อทดสอบว่าคุณเอาจริงแค่ไหนและคู่ควรกับสิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่า รางวัลของการที่คุณสามารถเคลียร์บททดสอบไปได้ก็คือชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ต่อไปว่าด้วย part ที่สอง Heart ไอเดียหรือภาคความคิด ไอเดียทางธุรกิจที่เปรี้ยงปร้างสร้างรายได้มหาศาลมีจุดเริ่มต้นมาจากความหงุดหงิดทั้งนั้นครับ อ้อไม่ได้หมายความว่ายิ่งคุณอารมณ์เสียคุณจะยิ่งรวยนะครับ สิ่งที่คุณควรทำเพื่อสร้างฐานะตัวเองก็คือหาความหงุดหงิดของผู้คนให้พบและแก้ปัญหาให้กับสิ่งเหล่านั้น เงินที่คุณจะได้มาจากการเต็มใจจ่ายของผู้คนให้กับความสามารถในการช่วยผู้คนนั่นเอง ยิ่งช่วยคนได้มาก คุณก็จะยิ่งรวยมากนั่นแหละครับ คุณขุนเขาได้ให้แนวคิด Three Dimension of Business หรือหลักธุรกิจ สาม มิติ ถ้าสามารถนำไปปรับใช้จะเกิดประโยชน์แก่ธุรกิจทุกประเภทแน่นอน จำง่ายๆก็คือการหาปริมาตรของสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองครับ หมายถึงการหากว้างคูณยาวคูณสูง ความกว้างที่ว่าคือคุณภาพหรือ quality ความยาวคือปริมาณหรือ quantity ความสูงคือชื่อเสียงหรือ popularity สามส่วนนี้นะครับสำคัญมาก ผมย้ำอีกครั้งก็คือคุณภาพปริมาณและชื่อเสียง สามตัวนี้นะครับจะต้องมีจำนวนที่มากพอจึงจะสามารถสร้างเม็ดเงินให้แก่คุณได้อย่างต่อเนื่อง สมมุติว่าถ้าคุณขายสินค้าออนไลน์ เอาเป็นครีมทาหน้าก็แล้วกันนะครับ ครีมนั้นจะต้องมีคุณภาพที่ดี มีจำนวนตัวแทนขายหลายคน มีครีมผลิตมาอย่างเพียงพอและคุณต้องโปรโมทสินค้าของคุณในแง่ดี เมื่อนั้นรายได้ก็จะหลั่งไหลมาหาคุณอย่างแน่นอน ย้ำอีกครั้งนะครับ สมการสำหรับความมั่งคั่งก็คือ คุณภาพคูณปริมาณและคูณชื่อเสียงนั่นเอง ไอเดียทางธุรกิจซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากสมองของคุณจะสามารถเกิดขึ้นได้มาก ถ้าคุณเลือกที่จะใส่ข้อมูลที่มีประโยชน์ให้แก่สมอง เลือกเสพสิ่งดีๆเข้าไป ก็จะได้สิ่งดีๆออกมาอย่างแน่นอน ถ้าเราเลือกที่จะเสพดราม่าต่างๆ ติฉินนินทา หาแต่ข้อไม่ดีในตัวคนอื่น สิ่งที่สมองเราคิดออกมาก็จะมีแต่สิ่งที่ไม่ดีเช่นกัน ศัพท์ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า ไกโก้ หรือ จี ไอ จี โอ ที่แปลว่า garbage in garbage out ถ้าแปลอีกทีก็คือ มันแปลว่าขยะเข้าก็จะมีขยะออกมานั่นเอง ปัจจัยเพิ่มเติมในการให้ความคิดของคุณแจ่มแจ๋วก็คือ การเลือกคบคนเป็นส่วนสำคัญต้นๆของมงคล สามสิบแปด ประการของพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ ต่อไปคือการติดตามความเป็นไปของโลกบ้างว่ามีเครื่องมือใหม่ๆอะไรเพื่อช่วยงานคุณได้ และการมีคู่แข่งเยอะไม่ใช่ประเด็น สิ่งสำคัญคือทำให้โดดเด่นกว่า ดีกว่า และตอบโจทย์ได้มากกว่า ยังมีเคล็ดลับอีกมากในบทนี้นะครับ ที่ผมอยากให้คุณไปหาอ่านในหนังสือกันต่อไปนะครับ เอาละครับ เรามาสู่ส่วนสุดท้ายที่อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดของหนังสือ ชื่อว่า Part ที่สาม Hand I Do หรือภาคปฏิบัติ ไม่ว่าคุณจะมีวิสัยทัศน์ หรือความคิดที่เจ๋งเพียงใด แต่ถ้าไม่ได้ลงมือทำก็ไม่มีประโยชน์ใดๆ สิ่งสำคัญที่สุดในการเดินทางไปสู่ฝันของคุณก็คือ วินัย คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนต้องมีก็คือ การทำสิ่งต่างๆตามวินัย ไม่ใช่ทำตามอารมณ์ ต่อให้ไม่อยากทำ แต่ก็สามารถลงมือทำได้ ทำไปเรื่อยๆ แล้วอารมณ์ทั้งหลายก็จะตามมาเอง คำคมของคุณขุนเขาที่สามารถอธิบายเรื่องราวของวินัยก็คือ อารมณ์นั้นเหมือนลม พัดไปพัดมาพึ่งพาไม่ได้ แต่วินัยนั้นเหมือนเหล็กกล้า ไม่มีวันถูกพัดพาด้วยแรงลม การที่คุณมีเป้าหมายในการทำสิ่งใดๆ ควรค่อยๆทำไปทีละนิดนะครับ ย่อยการกระทำของคุณให้เป็นส่วนเล็กๆ เพื่อไม่ให้เกิดความเครียดที่มากเกินไป จนล้มเลิกสิ่งที่ตั้งใจทำตั้งแต่แรก ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณอยากจะตื่นเช้า สมมุติว่าตื่นตีห้า ในขณะที่เวลาปกตินั้น คุณจะตื่นเวลาเจ็ดโมงเช้า ให้คุณค่อยๆปรับเวลานาฬิกาปลุกให้เร็วขึ้น วันละ สิบห้า นาที และค่อยๆปรับเป็น สามสิบ นาที จากที่ตื่นเมื่อปรับไปได้เรื่อยๆ คุณจะพบว่าคุณสามารถทำอะไรก็ได้ และตัวอย่างนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมทำจริงๆ ในปัจจุบันผมตื่นได้ตอนเวลาตีสี่ครึ่งนะครับ Part ที่สี่ ว่าด้วยเรื่องของ G ตัวสุดท้าย นั่นคือ gratitude ได้แก่ การขอบคุณ การขอบคุณนะครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆในชีวิต และดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะขอบคุณอะไรก็ตาม สิ่งนั้นจะเพิ่มพูนเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างเหลือเชื่อ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า หลายครั้งที่เรามักจะก่นด่าหรือไม่พอใจอะไร ยิ่งเราต่อว่าออกไปสิ่งเหล่านั้นก็ไม่มีทางที่จะเพิ่มขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าเราสำนึกรู้คุณหรือขอบคุณต่อสิ่งเหล่านั้น อย่างแรกเลยสิ่งที่คุณจะได้คือความเป็นปกติสุขในใจ คุณจะพบกับความสุขความสงบได้อย่างง่ายดาย และเมื่อคุณทำได้แบบนั้น สมองของคุณก็จะโล่ง และมีโอกาสที่คุณจะคิดไอเดียดีๆ ทำสิ่งดีๆ และส่งต่อคุณค่าให้ผู้คนได้ดียิ่งขึ้น และเมื่อนั้นแหละครับ โอกาสทั้งหลายก็จะเปิดเข้าหาคุณนั่นเอง เอาละครับ ในหนังสือยังมีรายละเอียดอยู่อีกมาก ถ้าเป็นไปได้ก็ลองหามาอ่านกันดูนะครับ เอาละครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อมารับองค์ความรู้ใหม่ๆ และอาจจะมาดูซ้ำในคลิปที่มีเนื้อหาที่คุณสนใจนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ